สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ Forklift Startup by SALE THAILIAN วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอค่ะ เป็น Semi Stacker Electric Pallet Truck เป็นรถยกพาเลทแบบกึ่งไฟฟ้าค่ะ เป็นแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศจีน รถคันนี้สามารถรับน้ำหนักได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ความสูงที่ยกได้ สามพันห้าร้อย มิลลิเมตร ความยาวของงานะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร งาทั้งสองข้างสามารถปรับได้กว้างถึง แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ stacker รุ่นนี้สามารถปรับขาทั้งสองข้างได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรค่ะ เรามาดูในส่วนของปลั๊กแบตเตอรี่กันนะคะ สำหรับปลั๊กชาร์จแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ สองร้อยสี่สิบ แอมป์ฮาวค่ะ ปุ่ม Emergency ช่วยเป็นปุ่มหยุดฉุกเฉิน คันโยกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ ด้ามจับที่มีขนาดใหญ่ ช่วยบังคับวงเลี้ยว ตัวล็อกล้อนะคะ เป็นระบบใช้เท้าเหยียบค่ะ เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวของสินค้า ล้อตัวนี้นะคะ เป็นล้อยูรีเทน และเราก็จะมีตัวครอบล้อนะคะ เพื่อการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ข้อดีของรถคันนี้นะคะ สามารถเคลื่อนย้ายสินค้าในที่สูงได้ค่ะ เหมาะสำหรับการทำงานใน warehouse ที่สำคัญ ใช้พาเลทเปิดและพาเลทปิดค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะคะ ติดต่อได้ที่บริษัทไทยเหรียญทั้ง สิบสาม สาขาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ